อีกหนึ่งน้ำตาของความสุขนะคะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นในงาน Nine Entertain Award ในปีที่ผ่านมา แต่ว่าปีนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครไม่อยากพลาด moment สำคัญ อยากที่จะไปเกาะพรมม่วงของเรานะคะ อย่าลืม
อืม
add Line Official Line ของ Nine Entertain นั่นเองนะคะ
ครับ
นั่นก็คือ @9Entertain ย้ำว่าต้องมี at ด้วยนะคะ แล้วก็นำมาโชว์ให้กับทีมงาน Nine Entertain นะคะ จะได้รับบัตรไปท่านละ 2 ใบ
ใช่นะ
แจกวันไหน
แจกวันนี้6
วันนี้
โมงเย็นนะครับอ่ะแน่นอนนะว่าที่สำคัญมีแฟนคลับนะฮะมาตั้งแต่5
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มอย่างที่บอกไปนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ามาเนี่ยเกือบ 200-300 ชีวิตเลยนะนี่ดูจากตามภาพนะฮะ
นี่ไง
นี่คือมารอตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มีการกางเต็นท์นอนด้วยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ได้เหรอกางเต็นท์
<laughs> นะฮะ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่ากติกาคือกติกานะฮะ เริ่มแจก 6 โมงเย็น 1,000 ใบ
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นี่คือมารอแล้วมีคิวด้วยใช่ไหมที่เขาใส่อยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อคิวของเขาเอง
อ๋อคือเขาจัดคิวกันเอง
ว่าใครได้รับบัตรตอนไหนก่อน
นี่คือแฟนคลับของเป๊กผลิตโชคนะคะมารอกัน
อืม ครับ โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วต่อให้มารอตั้งแต่เที่ยงคืนตั้งแต่ 4 โมงเย็นเมื่อวานแต่สุดท้ายแล้วคิวเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเรานะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าอยากจะไม่อยากพลาด
ครับ ไม่พลาดอืม
งาน Nine Entertain Award ของเรานะคะ ก็อย่าลืมอันที่หนึ่งเลย add Official Line ของ Nine Entertain นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มารอรับบัตร เริ่มรับบัตร 6 โมงเย็นวันนี้นะจ๊ะ
ครับ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลที่คุณเป็นผู้ตัดสินนะครับ นั่นคือรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ 9 คนจะเป็นใครบ้างไปชมกันเลย
ขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2017 คุณเลือกได้ M1 เจมส์จิรายุ M2 ณเดชน์ M3 คชานนทนัน M4 หมากปริน M5 เป๊กผลิตโชค M6 เป่าเป่า M7 มาริโอ M8 ทอมอิสรา M9 ยาย่า พิมพ์หมายเลขศิลปินที่คุณชื่นชอบ ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4111999 ถึงเที่ยงคืนวันที่ 7 มิถุนายนนี้ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ยังคงต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าโหวตได้
ค่ะ
2 ช่องทางนะครับ ทั้ง SMS นะครับ 4111999 ครั้งละ 6 บาท 1 หมายเลขโทรศัพท์ส่งให้ได้ 5 ข้อความนะครับต่อ
ค่ะ
1 วันนะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์นะครับใต้ภาพของศิลปินนะครับใน Facebook Nine Entertain ของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรางวัล นอกจากรางวัลขวัญใจมหาชนที่คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการตัดสินกับเราแล้ว